สวัสดีครับร้านA-SOUND SHOP นะครับผมวันนี้ก็มาซัมเมอร์เลยครับผม ส่งงานอีกหนึ่งคันครับผมคันนี้ก็เป็น D-MAX 2020 21 22 ครับตัวล่าสุดเลยนะครับผมวันนี้ก็มาจัดจอ Android AS อีกแล้วครับผมตอนนี้ก็เป็นกล้องรอบคันนะครับแล้วก็เพิ่มพุชสตาร์ทตัวตรงรุ่นอีกหนึ่งตัวนะครับตัวนี้ไม่ต้องตัดต่อสายไฟแม้แต่เส้นเดียวนะครับผมระบบตัวท็อปที่สุดนะครับผมเดี๋ยวเราพามาชมระบบทีละอย่างนะครับผม เริ่มต้นจากกล้องก่อนนะครับตัวนี้ก็จะเป็นตัวจอ AS นะครับผมนี่เป็นกล้องระบบ 3D นะครับผมรูปรถเราสามารถเปลี่ยนได้สีเปลี่ยนได้นะผมตัวนี้ นี่ระบบ ผมเปิดตัวนี้อยู่นะครับดูภาพครับจอโคตรชัดครับตัวนี้ ความละเอียดหน้าจอตัวนี้เป็น QLED นะผมอยู่ที่ 1280 x 720 USB 3 ชุดนะผมแล้วก็รองรับซิมการ์ดใส่ซิมการ์ดได้นะผมตัวนี้ก็บันทึกกล้องไปในตัวนะครับผม นี่ก็จะเป็นไฟล์กล้องที่บันทึกอยู่ข้างใน นี่ครับ ก็บันทึกทั้งหมดทั้ง4ด้านเลยนะครับผม เดี๋ยวเราเปิดให้ดูนะครับตัวนี้ นี่ก็เป็นไฟล์ที่เราบันทึกไว้นะครับทั้งหมดทั้ง4ด้านเลย ก็บันทึกหมดทั้ง4ตัวเลยนะครับผม สมมติว่าเราเข้าเกียร์ถอยเนาะ ก็จะโชว์รูปกล้องขึ้นมาแบบนี้เลยนะครับหรือเราจะกดดูเป็นมุมไหนก็ได้ครับจะดูฝั่งซ้ายฝั่งขวา หน้าหลังได้หมดครับหรือจะดูเป็นแบบ 3D แบบนี้ก็ได้นะครับ นี่สวยงามมาก ดูความหล่อนะครับจะมีเส้นบอกระยะด้วยครับตัวนี้ก็สามารถปรับเล่นได้นะครับตัวนี้หรือจะให้ส่องตรงไหน เราสามารถปรับได้หมดครับตรงนี้เห็นไหมครับ นี่ เลยหรือเราจะจอดหน้ารถเราอยากดูหน้ารถเราก็กดขึ้นมาครับก็จะโชว์รูปข้างหน้าขึ้นมาเลยครับเวลาเราเข้าจอดเข้าซองครับที่เห็นรูปนี้ก็จะช่วยในการ ขับขี่ให้สะดวกสบายขึ้นครับง่ายขึ้น แล้วก็ถ้าเราขับรถไปแล้วเปิดไฟเลี้ยวซ้ายก็โชว์รูปมุมซ้ายดูรูปหน้ารูปหลังขึ้นมาให้โชว์เลยจะปรับ เล่นเพิ่มก็ได้ครับตัวนี้เราจะหมุนตรงไหนก็ได้ครับตัวนี้ ปลดเกียร์ปลดไฟเลี้ยวนะครับเปิดไฟเลี้ยวขวาบ้างครับ ก็จะโชว์มาฝั่งขวาเลยนะครับตัวนี้ ก็บันทึกไปในตัวทั้งหมดทั้ง4ด้านเลยนะครับผม สวยงามตัวนี้ ระบบเสียงก็จะเป็นตัว DSP เหมือนเดิมครับมีแผนที่ออฟไลน์ออนไลน์ให้ครับรองรับ control อะไรใช้ได้ทุกปุ่มนะครับตัวนี้รับสายวางสายอะไรให้หมดนะครับนี่เห็นไหมครับขึ้นมาเป็นหน้าบลูทูธเลยว่าขึ้นรับสายวางสายครับ นี่เราใช้งานได้ทุกปุ่มครับ control เดิมพวงมาลัยนะครับ มาดูระบบเสียง นี่ระบบเสียงก็จะเป็นตัว DSP เหมือนเดิมครับตัวนี้ นี่ตัว DSP นะครับตัวนี้ปรับเพิ่มทางด้านบนได้ด้วยนะครับเพราะว่าเป็น DSP ชุดใหญ่แล้วจะไม่เหมือนกับตัวจอรุ่นเล็กนะครับตัวนี้เป็นตัวบอร์ดตัวใหญ่แล้วเป็น8 core นะครับ รองรับ2หน้าจอมี Netflix ให้นะครับ ความละเอียดหน้าจอ เพลงไม่ตัดนะครับ ตัวนี้เข้าเกียร์ถอยเพียงไม่ตัดหรือเวลากลางคืนเราก็เปิดปิดหน้าจอเล่นก็ได้เหมือนกันนะครับตัวนี้ โอเคต่อไปเดี๋ยวพาชมระบบพุทสตาร์ทบ้างครับตัวนี้ นี่ก็มีระบบ PE ตัวนี้ก็เป็นแบบปลั๊กตรงรุ่นนะครับตัวนี้ สมมติว่าคุณใช้งานไปแล้วเนี่ยคุณจะดับผ่านรีโมทก็ได้นะครับ ถ้าเป็นรุ่นอื่นดับไปได้นะครับเราเซตให้ดูนะครับตัวนี้ นี่ดับผ่านรีโมทนะครับ หรือถ้าจะสตาร์ทผ่านรีโมทก็ได้ครับ ตัวนี้ครับลูกเล่นเยอะมากครับตัวพุทสตาร์ทตัวนี้เป็นกล่องตัวท็อปนะครับผม พาให้ดูตัวปุ่ม ตัวปุ่มก็อยู่ตรงนี้นะครับก็สามารถสตาร์ทได้ทั้งแบบเหยียบเบรกและไม่เหยียบเบรกนะครับ สมมติเราจะดับนะครับเราไม่ต้องเหยียบเบรกก็ได้นะครับเรากดดับ นี่ อันนี้ไม่ได้เหยียบเบรกนะครับเห็นไหมครับหรือถ้าสตาร์ทก็กดแช่ไปเลยก็ได้ครับ ตัวนี้จะเป็นกล่องตัวท็อปครับลูกเล่นเยอะมากกว่าตัวธรรมดาครับหรือถ้าอยากเหยียบเบรกก็ได้ครับเหยียบเบรกก็หนึ่งทีกดหนึ่งทีก็ดับ หรือจะสตาร์ทนะครับแล้วก็เหยียบ กดหนึ่งที นี่ครับ ทำได้เยอะมากครับตัวนี้จะเป็นกล่องตัวท็อปที่สุดนะครับ ตัวสตาร์ทแล้วก็ไม่ต้องตัดต่อสายไฟรถนะครับเป็นปลั๊กตรงรุ่นนะครับ เราไปดูระบบ PE ครับเดินเข้าออกห่าง อันนี้เราถือรีโมทออกมาครับเราไม่ได้กดอะไรนะครับ ไม่เปิดประตูหน่อย นี่รถล็อกแล้วนะครับ แล้วก็เดินเข้าใกล้นะครับดูที่ไฟเลี้ยวก็ได้ครับ นี่ โอเคเปิดไปเลยก็ได้ รุ่นนี้ครับเปิดประตูอยู่ก็สตาร์ทได้ครับผ่านรีโมทนะครับ ถ้าเป็นกล่องตัวถูกไม่ได้นะครับ นี่นะครับ ทำได้หมดครับตัวนี้เป็นกล่องตัวท็อปที่สุดแล้วครับดีที่สุดแล้วครับแล้วก็ความเสถียรสูงตัวนี้ โอเคก็ส่งงานรอบคันอีกหนึ่งคันครับสำหรับคันนี้นะครับ ซึบโอเค เรียบร้อยครับนี่ตัวนี้เป็นกล้องนะครับแล้วกล้องข้างนะครับผมแล้วก็กล้องหน้านะครับส่วนกล้องหลังคันนี้ติดอยู่ตรงมือเปิดที่เดิมเลยครับตำแหน่งเดิมสวยงาม นี่ตรงนี้เปิดที่มองไม่เห็นนะครับมันมืด โอเคครับเราส่งงานลูกค้าครับวันนี้ก็ รอบดึกเลยครับวันนี้มีติดตั้งหลายคันครับ อันนี้ก็ลูกค้ามาเย็นครับไม่ได้นัดไว้ด้วยครับ อันนี้ผมเปิดประตูไว้นะครับ มันก็เลยไม่ต่อเนื่องครับปิดประตู โอเคครับผมสนใจก็ทักมาสอบถามครับผมร้านA-SOUND SHOP โคราชนะครับสวัสดีครับ